ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dreammy Channel ค่ะ วันนี้นะคะดิมนะคะก็จะมา เอ่อรีวิวก็ไม่ใช่ เอ่อ จะรีวิวก็ไม่ใช่จะแกะพัสดุก็ไม่ใช่นะคะ ก็เอาเป็นว่า เชิงแกะพัสดุแล้วก็ รีวิวด้วยเลยละกันนะคะ อันนี้ก็เป็นของขวัญวันเกิดค่ะทุกคน ก็คือนี่คือเดือนเกิดของดีมแล้วนะคะ วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมก็วันเกิดดีมแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็ เป็นของขวัญวันเกิดนะคะทุกคนแต่ทุกคนใช่ไหมมันไม่ใช่พัสดุค่ะทุกคน มันคือ ของขวัญที่เพื่อนดีมสั่งนะคะมาให้นะคะทุกคน นี่ เราก็จะมาแกะกันเลยนะคะโดยการฉีกเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะอุ้ยง่ายได้เนาะ ก็ฉีกไปเลยนะคะ แล้วก็ ข้างในก็จะเป็นอันนี้ห่อสีม่วงคือดีมชอบสีม่วงมากทุกคนชอบแบบชอบมากนะคะ ก็จะเป็นใบ เอ่อเป็นพวก รับประกัน เอ่อ อันนี้นะคะที่ซื้อมาก็จะเป็นลิปสติกนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้จะสั่งซื้อของก็คือคุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าจะเอาอะไรนะคะคืนนี้ก็โทรมาว่า อะไรว่าจะซื้อเสื้อให้ มันจัดโปรนะคะยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือตอนที่จะไปซื้อให้ดีมคือมัน ไม่มีโปรนั้นแล้วนะคะ ก็เลยซื้อลิปมาแทนนะคะทุกคนนี่ คือสีสวยมากจริงๆอ่ะดีมมีแล้วอันนึง เดี๋ยวเอาไปให้ดู คือจะบอกว่าดีมเป็นคนที่ใช้ลิปเยอะมากนะคะทุกคน อันนี้ก็คือลิปที่ซื้อมาตอนแรกนะคะ กับอันนี้ที่เพื่อนซื้อมาให้อีกรอบนึงของขวัญวันเกิดนะคะ อันนี้คือซื้อมาให้ฟรีนะคะทุกคนเป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ อันนี้ซื้อมาให้ฟรีนะคะแท่งละสิบแปดบาทนะคะทุกคนคือสีสวยมาก อันนี้เบอร์ เบอร์ศูนย์ห้าหรือเบอร์ศูนย์อะไรเนี่ยแหละดิมจำไม่ได้ แต่อันเนี้ยเพื่อนซื้อมาให้เบอร์ศูนย์สองนะคะ มันคือยี่ห้อเดียวกันนะทุกคน อันนี้ก็คือซื้อมานานมากแล้ว แล้วก็ มันลอกออกหมดแล้วนะคะ มันก็จะได้สีนี้เลย คือดีมชอบมาก เป็นคนที่ชอบทาลิปมากนะ ลองอะ แค่แพ็กเกจกล่องก็ดีแล้วอะ นี่นะคะ คือเหมือนเหมือนกันเป๊ะเลยอะ อันนี้จะเป็นศูนย์สองนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นศูนย์อะไรสักอย่างหนึ่ง น่าจะเป็นสีเดียวกันมั้งทุกคน อ๋อ โอเคค่ะ มันคือสีเดียวกันค่ะทุกคน ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะมาลอง swatch เขาเรียกว่าอะไรทุกคน เขาเรียกว่า เออ นั่นแหละ เราก็จะมาลองกันนะคะ นี่คือของใหม่อะทุกคน ดี เราก็จะลองบนกระดาษแล้วกันนะคะ ไม่อยากเปื้อนมือนะคะ อันนี้คือของใหม่ค่ะทุกคน ชึบ อันนี้คืออันที่ดีมีอยู่แล้วนะคะ ดูซิว่ามันจะเป็นสีเดียวกันไหมนะคะ โอเคค่ะ สีเดียวกัน ข้างบนคือสีใหม่นะคะ ส่วนข้างล่างคืออันที่มีอยู่แล้วนะคะทุกคน คือมันคือสีเดียวกันเลยค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็อันเก่าก็คือใกล้จะหมดแล้วนะคะ ก็ได้อันใหม่มาก็ดีมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเองนะคะทุกคน เป็นเพื่อนที่ดีมาก ชอบมากเวลาที่มีคนซื้อของให้อะไรเงี้ย ปกติไม่ไม่เคยมีใครซื้อของ ไม่เคยมีใครเคยซื้อของให้ดีมเลยนะคะ ที่เป็นเพื่อนนะทุกคน ที่ซื้อให้ก็จะเป็นแม่นะคะ นะคะ โอเคก็ ก็จะมารีวิวแค่นี้แหละค่ะทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็แค่จะมาแบบ เออ ได้ของขวัญวันเกิดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ใช่วันนี้นะคะ ทุกคน วันเกิดดีมไม่ใช่วันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้คือวันอังคาร ก็คือไม่มีเพื่อนคนไหนนะคะ เคยซื้อให้นะคะ ก็คือเพื่อนคนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ดูนะคะ ว่าคนนี้นะคะ ทุกคนคือจะบอกว่านิสัยดีมาก เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ป .สี่ ถึงจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันนานนะคะ ก็ <laughs> ก็ก็เป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ คือนี่คือคนแรกที่เอาของขวัญวันเกิดมาให้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แฮปวันคนแรกนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวไว้มีตังค์เดี๋ยวซื้อของขวัญวันเกิดคืน มั้งนะ โอเคก็แค่นี้นะคะ วันนี้ก็แค่จะมาอวดลิปสติกที่เพื่อนซื้อมาให้นะคะ ก็บ๊ายบาย อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย